สวัสดีเจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำนี่เลยนะเจ้า อ่า นี่เป็นมายองเนสแบบง่ายนะเจ้า ง่ายมากๆเลยนะเจ้า เดี๋ยวอัตราส่วนเดี๋ยวจะใส่ไว้ขึ้นนะเจ้า อันดับแรกเราจะเอาไข่ เอาไข่นี่กับไข่ เอาแต่ไข่แดงอะเจ้า ไข่แดง แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำมันลงไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะคนให้เขาเข้ากันนะเจ้า หลังจากคนให้เขาเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราจะไปเติมอย่างอื่นใส่เข้าไปนะเจ้า อ่ะ นี่ใส่เสร็จก็จะประมาณนี้นะเจ้า แล้วก็คนให้เขาเข้ากัน คนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวอื่นลงไปนี่จะเป็นแป้งมันนะเจ้า แล้วก็มีนมสดนะเจ้า นมนี่น่าจะใส่ยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่เลยนะเจ้า อันนี้เรามีแบบนมโรงเรียนนะเจ้า เขาก็ใส่นมโรงเรียนนะเจ้า อ่า แล้วก็เติมมะนาวลงไปนิดนึงให้เขาดับกลิ่นคาวของไข่นะเจ้า เสร็จแล้วคนเสร็จแล้วก็ไปใส่กระทะ กระทะนี้แล้วแต่ทุกคนจะใจเลยเจ้า วันนี้เราจะใจแบบบ้านๆเลยนะเจ้า กระทะบ้านๆเลยนะเจ้า อ่า ไฟน้อยๆ คนไปคนไปจนเขาได้นะเจ้า อีเนี่ย ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปใส่ เก็บใส่ถ้วยไว้ เก็บในตู้เย็นนะเจ้า อันนี้เก็บได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเจ้า